ช่วง สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ
เรามาอยู่ต่อนะคะกับช่วงของสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับค่ะในช่วงนี้นะคะกับรายการ Enjoy Eating ทางช่อง เอช ที วี Channel ค่ะแอมยังคงอยู่กับพี่แจ๊บนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน
ครับผม ครับ
ว่าทำไมร้านนี้เนี่ยถึงสำเร็จแล้วก็อยู่กันมาได้นานขนาดนี้เนาะนะคะก่อนอื่นเลยถามก่อนเลยว่าร้านนี้เนี่ยอยู่มาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ครับผม เอ่อสี่ปีกว่าเข้าปีที่ห้าแล้วครับ
โอ้
ครับผม
ถือว่านานมากเลยนะนะคะแล้วความเป็นมาของร้านนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วเอ่อเดิมเนี่ยผมเป็นนักดนตรีเล่นที่นี่แหละแล้วเจ้าของเจ้าของเดิมเขาเบื่อ
ค่ะ อ๋อ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็เรียกง่ายๆว่าก็รับจ้างบริการแต่เขาที่นี่แหละก็คือเล่นดนตรีกลางคืนไม่เพราะว่าอย่างนี้ร้องเพลงเพราะสิคะ
ก็เลยเทคโอเวอร์ <laughs> ใช่ใช่ครับ ครับ อ๋อพอได้เล่นกีตาร์ครับเล่นกีตาร์ครับ
ไอ้ยะไอ้ยะอ่านี่เนาะก็คือเล่นดนตรีก่อน
ครับเป็นลูกจ้างเขานี่แหละเป็นลูกจ้างเขาก่อน
แล้วกลายเป็นว่า คือเมื่อก่อนชื่อร้านนี้เลยปะคะ
ชื่อสำราญครับ
อ๋อแค่สำราญอย่างเดียว
ชื่อสำราญอย่างเดียว ครับใช่
อ๋อเคยถามเขาไหมคะทำไมถึงตั้งชื่อสำราญ
ก็เคยถามเขาก็บอกว่าเออมาแล้วก็คงจะเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้ชื่อสำราญอะไรเงี้ยพอเรามาทำปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ
เราก็ใส่เติมหน่อยเห็นสโมสรเขาฮิตจังแล้วก็ เออสำราญสโมสรอะไรเงี้ยฮะ
ก็เป็นสำราญสโมสรชื่อก็เลยดูแบบว่าดูมีอะไรมากขึ้น
ดูทันดูทันสมัยขึ้นหน่อยเงี้ยฮะสำราญดูโบราณไปนิด <laughs> ครับ
ใช่ไหมคะ <laughs> อ่ะแล้วอย่างนี้พอมาพอเราเทคโอเวอร์แล้วแรกๆเนี่ย
ครับ
มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะสำหรับช่วงแรก
โหเยอะครับคือหนึ่งคือเรามือใหม่เราไม่เคยทำมันก็มันดีนะแต่ว่ามันก็เหนื่อย
ค่ะ อืม อ๋อ
อ่ะฮะก็ปัญหาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็เริ่มเริ่มแก้ปัญหาปีที่สองปีที่สามก็เริ่มอยู่ตัวอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะแล้วทำไมเราถึงอยู่ๆก็เอ้ยตัดสินใจว่างั้นก็ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ทำแล้วผมทำต่อพี่เลยแล้วกันจากเจ้าเจ้าของเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็มีคนมาติดต่อเยอะนะแต่ว่าเหมือนเราเขาไว้วางใจเราเราอยู่กับเขาอย่างเงี้ยเขาก็เปิดมาปีกว่าเราอยู่กับเขามาปีกว่าเขาเห็นว่าเราตั้งใจ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ่าอะไรเงี้ยโดยที่แบบว่าเออลูกค้ารู้จักเราด้วยหนึ่งอะไรเงี้ยฮะก็เลย
ค่ะ อ๋อคืออย่างน้อยก็ต้องมีขาประจำแล้วแหละที่มาที่ร้านเนาะ
ใช่ใช่ใช่เราเรามองแล้วว่าเออมันน่าจะทำได้
ค่ะ
ก็เลยเอาโอเคแล้วก็เลยชวนชวนเพื่อนๆมาอีกอีกสามคนมาเป็นหุ้นส่วน
อ๋อ
อ่าฮะ
ก็เลยจัดเต็มกันมาเลย อย่างนี้หุ้นส่วนสามคนมีหน้าที่อะไรตรงไหนกันบ้างคะ
ครับ ครับ ก็หนึ่งคือคือผมเนี่ยจะดูเรื่องของอาการ entertain ลูกค้าเรื่องของดนตรีอ่ะฮะและอีกคนก็จะดูเรื่องของการเงินอ่ะฮะอีกคนก็ดูเรื่องของอาหาร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็คือตรงสายเลย ต่างคนต่างดูแลกันไป
ใช่ฮะฮะแบ่งแบ่งหน้าที่กันไม่ทับไม่ทับเส้นกันอ่ะฮะครับ
ค่ะเออ เนาะแบบนี้นะคะเอาอย่างนี้เรามาพูดถึงร้านนี้ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ย เป็นร้านกาแฟด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าแอบเห็นข้างรถ
ครับ
จะมีรถตู้ของที่นี่แล้วก็จะเขียนว่าเอ้ยเป็น
ครับ
coffee bar อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับก็เดิมกลางวันก็คือ เคยเปิดเป็นบาร์กาแฟแล้ว
อ๋อ
แล้วก็สักระยะหนึ่งอะฮะก็ก็ไม่ไม่ค่อย
ค่ะ
work เท่าไหร่ก็เลยก็เลยก็เลยปิดตรงนี้ไปแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นค็อกเทลแทนตอนกลางคืนอะไรเงี้ยฮะให้มีสีสันหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ก็ดูให้เหมือนแบบว่าเป็นสโมสรแหละที่เข้ามาเนี่ยเกิดความสำราญทุกอย่างตรงตามชื่อที่เราต้องการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่น่ารักจริงๆเลยแล้วอย่างนี้เนี่ยพอเราเริ่มมาขายแบบว่าเป็นแอลกอฮอล์เต็มตัวแล้วล่ะแล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ ฮะ ก็ดีครับดีเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเราก็จะเป็นกลุ่มคนทำงานซะส่วนใหญ่ก็มีทั้งหลายอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
อ่าในซอยนี้อ่าพวก กองถ่ายอะไรพวกนี้ฮะเขาก็เยอะก็พอปิดกล้องเขาก็มาสังสรรค์กันอะไรเงี้ยฮะ
อืมเยอะเนาะ ค่ะ แล้วบรรยากาศร้านแบบน่ารักมากๆค่ะ
ครับชิวๆฮะนั่งสบายๆครับ
อันนี้นี่คือเราได้มีการเปลี่ยนแปลงจากเจ้าของเดิมไหมคะหรือว่ายังไงบ้างคะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆทุกปีอะครับ
ค่ะ
ปรับไปทุกปีอะครับตามตามเทรนด์ตามอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ค่ะ
คือคือต้นเราอาชีพเป็นเราเป็นสถาปนิกอยู่แล้ว
อ๋อเหรอคะว้า
ครับ ฮะเป็นสถาปนิกด้วยแล้วก็หุ้นส่วนก็เป็นวิศวกรอะไรเงี้ยฮะ
ว โอ้โหอยู่ด้วยกัน
ฮะก็เลย
มันจบเลยว่าก็จะทุกอย่างก็จะแบบว่ามีการลงตัว
ใช่ครับ อ่าฮะก็ใช้งบน้อยๆแต่ว่าเอาแบบเราดีไซน์ได้อะไรเงี้ยใช่ครับ
อ๋อ เอาให้อลังการน่ารักน่ารักดูอบอุ่นเนาะร้านนี้
ครับ ฮะเพราะกลุ่มมันก็จะมีทั้งกลุ่มเพื่อนที่ขับมอเตอร์ไซค์ด้วยกันก็จะมากันเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะก็คือกลุ่ม
นะคะ อ๋อ
สถาปนิกกลุ่มวิศวกรอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวพี่แจ๊บเองอ่ะเพื่อนก็เยอะอยู่แล้วล่ะ
ใช่ใช่
ก็คือฐานแฟนคลับลูกค้าแหละ
<laughs> ใช่
แน่นปึกไม่ต้องห่วงใช่ไหมคะแล้วก็จะมีขาจรด้วยขาประจำอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ขาประจำก็ขาประจำก็เกินครึ่ง
ค่ะโอ้ถือว่าโอเคมากเลยเนาะแล้วอย่างนี้มาพูดถึงเรื่องของส่วนอาหารแล้วก็ค็อกเทลบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
ในส่วนของอาหารก่อนละกัน อาหารที่นี่เนี่ยเป็นยังไงมีแนวไหนยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารไทยอะครับแล้วก็อาหารอาหารที่เน้นอ่าเป็นกับแกล้มอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เยอะหลากหลายเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ จะมันจะมีประเภทที่แบบว่าสั่งกันบ่อยๆแล้วก็ทำสถิติไว้อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างนี้สูตรอาหารอย่างเงี้ยค่ะเราได้มาจากไหนหรือว่าเราลองคิดค้นกันเองในกลุ่มของผู้บริหารร้านหรือว่ายังไงคะ
ครับ เอ่อ คือ หนึ่งก็คือทางทางเราด้วยอีกก็อีกอีกทางก็คือทางทางเชฟเขาก็จะแนะนำแล้วก็มาดูมา
ค่ะ อ๋อ
mix กันดูว่าใช่
มาเวทกันว่าเอ๊ยยังไงอันไหนดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ดีไหมก็แล้วก็มาตั้งชื่อกันอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อ๋อ
ก็ส่วนไทยก็จะลงท้ายด้วยสำราญอะไรเงี้ยฮะ
อ่าก็จะเป็นแบบว่ากิมมิคสำหรับของที่นี่ลงท้ายคำว่าสำราญใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็มาพูดถึงในส่วนของค็อกเทลค่ะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับครับก็ ครับ
ในส่วนนี้เนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ ตอบรับดีครับแต่แต่ที่จะที่จะดีก็คือในในในส่วนของเหล้าปั่นเนี่ยเอ่อ
ค่ะ อ่า
ก็จะก็
วัยรุ่นชอบ
ส่วนใหญ่จะเป็นสาวๆครับ
เออสาวๆคือ
ฮะ ที่ติดสอยห้อยตามมา
drink ได้เบาๆใช่ไหมแล้วพี่แจ๊บคะอย่างนี้เนี่ยปาร์ตี้ก็คือเราก็จัดกันทุกเดือนแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ครับ ครับก็ถ้ามีจังหวะหรือมีโอกาสส่วนใหญ่ก็เดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะ
โอ้ แล้วปาร์ตี้ครั้งไหนที่พี่แจ๊ครู้สึกว่าโหเนี่ยประทับใจสุดแล้วสำหรับแบบตั้งแต่เรามาเป็นเจ้าของร้านตั้งแต่เราจัดธีมเรื่องของงานปาร์ตี้
อืม เอ่อ ครบรอบหนึ่งปีครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่
เป็นยังไงบ้างคะ
มันมันมากก็อันนั้นจะเป็นแบบว่า retro party คือ
ค่ะ
คือย้อนยุคกันมาสุดโต่งเลยอะไรก็มา
<laughs>
แต่เราเองก็เราก็แต่งตัวเป็นท่านเจ้าคุณเงี้ยเพราะว่าโลโก้ร้านเป็นท่านเจ้าคุณเงี้ย
โอ้
<laughs> ลาดประแตนมาเลยเงี้ยฮะ
เป็นเจ้าของมาแล้วล่ะวันนี้ฉันเป็นท่านเจ้าคุณของที่นี่
ครับ
ค่ะอ๋ออ่ะเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงกาสัญลักษณ์ของที่ร้านทำไมต้องเป็นท่านเจ้าคุณนะคะ ท่านเจ้าคุณสำราญอย่างเงี้ยคะ
ก็ คือจริงๆก็คือประมาณว่าอยากให้มันดู retro retro หน่อยอะไรเงี้ยฮะแล้วผมว่าโฉผมชอบโลโก้เนี้ย
อืม ค่ะ
มันเหมือนประกาศประกาศอะไรเงี้ยฮะ
มันดูเปล่าประกาศว่าที่นี่คือสโมสรของเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า อะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
คือถ้าสังเกตตามตามเสาเนี่ยเราจะมี
อ๋อ ค่ะ
สโลแกนนะฮะกรุณาอยู่ในความสำราญอะไรเงี้ยเราจะมีทุกคนมาก็แอบอมยิ้มอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ อ๋อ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 เป็นอีกหนึ่งกิมมิคใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้เนี่ยมาพูดถึงเรื่องของดนตรีสดบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่าร้านนั่งชิลๆแบบนี้เนี่ยนอกจากที่จะสามารถพลิกแพลงดัดมาเป็นงานปาร์ตี้ได้แล้ว
ครับ ฮะ
ยังสามารถมานั่งฟังเพลงเพราะๆได้ทุกคืนปะคะ
ครับ ทุกคืนครับอ๋อช่วงนี้ขอโทษพอดีช่วงนี้อ่าจะมีวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์เสาร์ก่อนหน้านี้จะมีทุกวันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อื
ตอนนี้ก็จะมีแค่สี่วันก่อนต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ม ค่ะช่วงเวลากี่โมงบ้างคะ
สองทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับ
สองทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนก็เรียกว่ามานั่งแบบชิลๆได้เนาะ
ก็มีสองช่วงฮะ ครับ
แล้วก็นั่งฟังเพลงชิลๆนะคะนักร้องก็จะผลัดเปลี่ยนกันมา
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะนี่
ฮะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาสามารถติดตามรายละเอียดหรือว่าติดตามงานปาร์ตี้ค่ะ
ครับ ครับก็
ได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ผ่านทาง Facebook เลยอะครับ
ค่ะ
พิมพ์ไปเลยนะครับสำราญสโมสรนะครับ
ค่ะ
ก็จะเจอครับ
ก็เจอเลยเข้าไปกดไลค์ได้แล้วก็เข้าไปติดตามรายละเอียดได้นะคะรวมถึงสั่งจองที่นั่งจองโต๊ะได้
ฮะ ครับได้ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ได้ครับหรือไม่ก็โทรโทรโทรเข้าเบอร์ที่ร้านเลยก็ได้ฮะศูนย์สองนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าเก้าสามสองหกเก้าเจ็ดหนึ่งครับ
ค่ะโทรเข้ามาได้เลยนะคะหรือถ้าหากว่ามีใครที่บอกอยากจัดงานปาร์ตี้ส่วนตัว
ครับ อ่าฮะอ่าฮะได้ครับก็เคยเคยมีมีแต่งงานมาสามสี่คู่แล้วฮะ
ได้ไหมคะ โอ้ยแต่งงานที่ร้านนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ไฮโซนะจ๊ะ
เราก็ชอบบรรยากาศอะไรเงี้ยครับมันสบายสบายฮะ
<laughs> ค่ะ อืม
ก็มีเลี้ยงสังสรรค์เลี้ยงรุ่นอะไรก็มากันมากันมากันบ่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ร้านแตกเลยครับ <laughs> เยอะมาก
ไฮโซ เสียงดังอะไรอย่างงี้เนาะ
ครับสองสามร้อยคนอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ ร้านนี้จุคนได้ประมาณกี่คนคะ
จริงๆก็ถ้าตามที่นั่งเก้าอี้ก็ประมาณสักร้อยห้าสิบคนนะครับ
มาให้เต็มค่ะจัดได้อย่างแน่นอน
ครับแต่ปาร์ตี้เวลาปาร์ตี้คนเยอะๆก็ส่วนใหญ่ก็จะยืนเฮฮะ
ก็จะยืนก็จะยืนคุยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อก็จะเต้นกันนะคะ
เก้าอี้ไม่มีความหมายฮะ ครับ
นี่แหละสำหรับร้านน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นร้านชิลที่คุณสามารถมา hang out ได้แบบนี้ค่ะกับสำราญสโมสรนะคะวันนี้ขอบคุณพี่แจ๊คมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
เป็นยังไง กันบ้างคะผู้ชมคะกับร้าน Hangout น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมาเป็นครอบครัว หรือว่ามาเป็นคู่รักหรือมาเป็นกลุ่มเพื่อนหรือจะมาคนเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะมาสร้างมิตรภาพดีๆค่ะ ที่ร้านสำราญสโมสรแห่งนี้ได้นะคะ ใครที่อยากจะมารับประทานอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆ และมีเพลงฟังเพราะๆแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะเดินทางมาได้นะคะถ้าหากว่าเอารถส่วนตัวมา ขับรถเข้ามาได้เลยค่ะ มุ่งหน้ามาทางถนนลาดพร้าวนะคะเลี้ยวเข้าซอยลาดพร้าว แปดสิบ ค่ะ ตรงเข้ามานิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะเจอกับขวามือค่ะ ที่อยู่ตรงหัวมุมแยกสิบนะคะ ก็จะพบเจอกับร้านนี้หรือว่าสังเกตง่ายๆกับรถตู้โฟล์กนะคะ ที่จะมีเขียนว่าสำราญสโมสรเป็นบาร์ค็อกเทลน่ารักน่ารักที่เป็นกิมมิคของร้านนี้ค่ะ ก็เลี้ยวเข้ามาจอดรถได้เลย หรือว่าใครที่สะดวกมารถสาธารณะนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ แล้วแต่สะดวกของคุณผู้ชมกันเลยละค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะกับรายการ Enjoy Eating ทางช่อง เอช ที วี Channel กับแอมธนากรสัจกุลนะคะ เอาไว้คราวหน้าอาจจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารอร่อย ใกล้บ้านคุณที่ไหนแล้วก็รอติดตามกันได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ขอตัวไปนั่งฟังเพลงชิลๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ